สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะช่องน้องภูเงิน Family ค่ะจ๊ะเอ๋ เออตื่นแล้วบ่นี่ อ่าน้ำฝน แหมน้องเด็กขี้เศร้าไอตัวนี้ล่ะ ไอตัวนี้ทำอะไรนี่ฮะ ตัวนี้ทำอะไร หนูทำอะไรดูเอาขาออกมา มันจะขาหักด้วยนี่ภูเงิน อืม มันจะขาหักเลยลูก อู้หูหู อู้หูอู้ เอาลุกขึ้นแล้วเอาเอา กินมา ไม่กิน อ่ะแม่เป็นไรแม่ แม่เป็นไร เมื่อคืนตกใจนึกว่าเป็นอะไร ที่ไหนได้ฟันหลุด นึกว่ามีอะไรติดคอช้างจะตายเมื่อคืนนี้โอ้ยตกใจหมด ล้วงปากเอาเศษหญ้าออกมาที่ไหนได้นะคะ ฟันหลุด ทำลายน้ำฝนโนนคุณป้าทำอะไรคุณป้า บุญศรีขอเสียงหน่อย บุญศรี ไปเล่นกับบุญศรีกันไหมคะแม่แม่ เดี๋ยวจะพาไปเล่นไปเล่นกับบุญศรีกัน เอาหุ่นละฮูป ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกับหนูไหมนะคะ หาบุญศรีกันดีกว่า อย่าหักหุ่นละฮูปนะ มาดูว่าหนูจะทำอะไรอ่ะอ่ะเล่นหน่อยแล้วโชว์หน่อยแล้วอ่ะบนสูงบนสูง อ่ะบนสูงบนสูงบนสูงเออ อ่ะบนสูงเนอะอ่ะหมุน หมุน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 อ่ะหมุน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 แล้วจะได้กินกล้วยแล้วหมุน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 หน่อยหมุนหน่อยอ่ะได้อยู่ได้อยู่อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุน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 เราจะเอารางวัลมาให้เอากล้วยมาให้อ่ะหมุนหมุนหมุนโอ้อาปากด้วยหมุนหมุนหมุนโอ้ยนานจังเลยโอ้เก่งเก่งเอา <laughs> โอ้ยมาสิวาเดี๋ยว น้ำฝนเย้ ใจเย็นลูกเดี๋ยวเอา ของหวานไปให้โอ้ยน้ำฝนทำอะไรเยอะ ดีนะไม่ได้เอาก้อนหินมา ใบเฟิร์น ทำอะไรใบเฟิร์น จะเอ๋ ถอยถอยถอย ถอยถอย เอากล้วยไปให้ป้าก่อน นี่ ให้รางวัลคุณป้า โอ้เก่งจังเลย ทำนานกว่าพี่ควานบอกอีก อ่ะ กล้วยกล้วย อ่ะอาปาก งำฮะ คนเก่งคนเก่ง ไหนตัวนี้โอ้โห โยกตั้งหน้ารอเลยเหรอน้ำฝน ดูทำดิ ทำอะไรแบบนั้นนะ เน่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  เน่เน่ น้ำฝนนี่ น้ำฝน เย้ ดูน้ำพูอย่าไปทำเหมือนพี่น้ำฝนนะ ไม่น่ารักเลยพี่น้ำฝนน่ะ เป็นไรเยอะ แล้วเป็นนี้ใครจะเล่นด้วย ไม่เล่นด้วยหรอกเล่นกับน้องภูดีกว่า โอ๊ยเอานั้นดันดินเนาะกบโยนใส่เขาเลย น้องภูเนาะเล่นกับภูดีกว่าเล่นกับเด็กตาเหลือกๆดีกว่าน้องภูอย่าได้นิสัยเหมือนพี่น้ำฝนนะภูนะโอเคไหม ดูทำตาเลือก <laughs> เด็กตาเหลือกเด็กตาเหลือกโอ้ยโยนดินเต็มหัวเลย ดูแม่ แม่ท่าทางน่าจะหลับง่วงหรือเปล่านี่ ใบเฟิร์นง่วงหรือเปล่านี่ใบเฟิร์น ดันเข้าไปโลดเสานะไม่มี ไม่มีพังหรอก ถ้าไม่ตกมัน ถ้าตกมันนี่มีพัง อุ้ยใครใครเศษอ้อยนะน้องภูเหรอ โหจัดการพี่น้ำฝนให้หน่อยเร็ว จัดการน้ำฝนให้หน่อย จัดการน้ำฝนให้หน่อยภู อย่าปล่อยน้องภูไปใส่น้ำฝนเลย ไปไหมภู อันนี้มาอ้อนอะไรนี่อ้อนกินกล้วยเหรอ ฮะ หนูมาอ้อนกินกล้วยแล้วนี่ หนูก็ได้กิน โอ้ยโอ้ยดูฟันน้องภูไหนไหนอ้าปากหน่อยเร็ว อ้าปากหน่อย <laughs> เด็กตาเหลือกตาเหลือกโอ้มีคิ้วด้วยนะนี่ โอ้ช้างก็มีคิ้วเหมือนกันนะคะ นี่นะคะคิ้วน้องช้าง อ๋อ เด็กเก้าเดือน เด็กเก้าเดือนนะคะ แอะ กินแล้วไปกินอีกทำไมนะ เอาแม่ทำอะไรแม่ แม่ทำอะไร แม่ง่วงแล้วแม่ โอ้แม่ง่วง ชอบเล่นด้วย ชอบให้เล่นด้วย ใช่ไหม ชอบให้เล่นด้วย <laughs> ไปแล้ว มุดมุดมุด มุดมุดมุด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามน้องภูเงินในอีกสักช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ